สวัสดีค่ะ เพื่อนๆในญี่ปุ่นเคยกันไหมคะ เน็ตหมด Pocket Wi-Fi พังจะทำยังไง มีทางออกค่ะ จะโทรไปโรงพยาบาล ธนาคาร หรือคนที่เมืองไทยที่ไม่ต้องใช้เน็ต เราก็ไม่ต้องกดตรงด้วย มีทางออกค่ะ นั่นก็คือแอปนี้ช่วยได้ค่ะ เราสามารถกดโทรได้เลยโดยที่เราไม่ต้องใช้อินเทอร์เน็ตค่ะ มาโหลดเก็บไว้ในมือถือกันค่ะ ไม่มีอินเทอร์เน็ตตอนไหนเราเอามาใช้ได้ทันทีค่ะ ตรงนี้เรามาเริ่มกันเลย เพื่อนๆ สามารถที่จะเปิดใน Google Play หรือ App Store บนมือถือของเรา เพื่อที่จะดาวน์โหลดเก็บไว้ได้เลยค่ะ วิธีการดาวน์โหลดเราสามารถพิมพ์คำว่า 0570phone แล้วกดค้นหา และเลือกไอคอนที่เป็นรูปโทรศัพท์สีดำพื้นสีทองทองนะคะ แล้วก็สามารถที่จะกดดาวน์โหลดได้เลยค่ะ หลังจากนั้นระบบจะให้เลือกภาษาอังกฤษไทยญี่ปุ่น เราสามารถเลือกได้1ภาษา กดตกลง ระบบก็จะเข้ามาตรงที่รายชื่อมือถือในโทรศัพท์ของเรา เราสามารถที่จะกดปุ่มแล้วโทรหาคนที่เราต้องการโทรได้เลยแค่ปุ่มเดียว หรือจะค้นหาเบอร์ที่ต้องการที่จะโทรก็คือพิมพ์แค่ชื่อขึ้นมา เบอร์โทรโชว์แล้ว เราสามารถที่จะกดปุ่มครั้งเดียว แล้วสามารถโทรออกได้ทันทีหรือหากต้องการที่จะสำหรับไว้โทรบ่อยๆ เราสามารถกดปุ่มด้านบนที่เป็นรูปหัวใจสีดำๆไว้ แล้วก็จะมาบันทึกไว้ตรงหน้าจอนี้ คราวหน้าเราสามารถที่จะกดปุ่มเดียวแล้วสามารถโทรออกได้อย่างง่ายๆเลยค่ะคราวนี้มาถึงด้านการโทรนะคะ เราสามารถที่จะกดปุ่มโทรได้ เราคลิกตรงเครื่องหมายด้านขวามือด้านล่างสุดนะคะ แล้วพิมพ์เบอร์โทรที่เราต้องการโทรได้เลยหากต้องการที่จะนำเบอร์โทรนี้ไว้โทรบ่อยๆ เราสามารถที่จะมาบันทึกไว้ตรงที่เป็นรูปหัวใจ โดยที่เราจะบันทึกชื่อไว้ในสมุดโทรศัพท์ก่อน โดยกดเครื่องหมายบวกด้านบนขวามือ แล้วพิมพ์ชื่อที่เราต้องการบันทึกไว้ แล้วกดปุ่มเพิ่มผู้ติดต่อ คราวนี้เบอร์โทรก็จะมาอยู่ตรงที่สมุดรายชื่อโทรศัพท์ของเราในมือถือ และเราสามารถที่จะบันทึกไว้ในปุ่ม โดยการมาเลือกเบอร์โทรที่เราต้องการก่อน เพื่อนๆ คะ โหลดกันได้ไหมคะ ถ้าไม่เข้าใจตรงจุดไหนสามารถที่จะคอมเมนต์หรือติดต่อมาสอบถามวิธีการโหลดได้ค่ะ ฉุกเฉินเมื่อไหร่จะโทรไปไทยไม่มีเน็ตนะคะ สามารถใช้แอปนี้ได้ทันทีค่ะ